ทำไมเวลาที่เราอยู่ใกล้ผู้ชายแล้วเราต้องรู้สึกหวั่นไหวด้วยคะ
รู้สึกยังไงนะ
หวั่นไหว
หวั่นไหว โอเคครับ เดี๋ยวถามต่อสักนิดนึงครับไม่ละลาบละล้วงมากมันหวั่นไหวยังไง
เหมือนถ้าเกิดอยู่ด้วยกันอย่างนี้คงไม่รู้สึกแต่ถ้าเหมือนกับอยู่กันสองคนสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่น้องๆเขาถามเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วใช่ไหมครับสมัยเราเป็นพ่อแม่สมัยอะไรก็เป็นอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าอะไรครับรังสีครับ นะครับหรือว่าขั้วมันคนละขั้วใช่ไหมครับมันเลยดูดกันครับ นะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายหรือผู้หญิงเวลาเจอนะครับเพศตรงข้ามก็มักจะตื่นเต้นทั้งนั้นแต่ปัจจุบันนะครับเนื่องจากเริ่มมีเพศทางเลือกแล้วบางครั้งบางคราอยู่ใกล้เพศเดียวกันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับนั่นเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาครับเป็นเรื่องของจิตวิทยาทั่วๆไปน้องไม่ได้เป็นคนผิดปกตินะครับไม่ได้เป็นคนเซ็กจัดไม่ได้เป็นคนบ้าอะไรด้วยทั้งนั้นนะครับตื่นเต้นต่อไปนะครับแต่พยายามอย่าไปอยู่กัน2 ต่อ 2บ่อยๆนักนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา